สุภากัมมารธีตุเถรีกถา ภาษิตของพระสุภากัมมาร ธิดาเถรี พระสุภากัมมารธิดาเถรีได้กล่าวภาษิตเหล่านี้ว่า เพราะเมื่อก่อนเรายังสาวนุ่งห่มผ้าสะอาดได้ฟังธรรมแล้ว เรานั้นไม่ประมาท จึงได้ตรัสรู้สัจจะ ฉะนั้นเราจึงไม่ยินดีอย่างยิ่งในกามทั้งหลาย เห็นภัยในกายของตน กระหยิ่มเฉพาะเนกขัมมะเท่านั้น ละหมู่ญาติ ทาส กรรมกร บ้าน ไร่นา ความมั่งคั่ง และกองโภคะที่น่ารื่นรมย์ ที่เขาบันเทิงกัน ละสมบัติมิใช่น้อย ออกบวชด้วยศรัทธาอย่างนี้ ในพระสัทธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศดีแล้ว ข้อที่เราละเงินทอง แล้วยังกลับยินดีเงินทองอีกนั้น ไม่สมควรแก่เรา เพราะเราปรารถนาความไม่มีห่วงกังวล เพราะเงินทองหาใช่มีไว้เพื่อความตรัสรู้ เพื่อความสงบใจไม่ เงินทองนั้นไม่สมควรแก่สมณะ ทั้งไม่ใช่อริยทรัพย์ อนึ่ง เงินทองนี้ทำให้เกิดความโลภ นำมาซึ่งความมัวเมา ทำให้เกิดความลุ่มหลง เป็นเครื่องเพิ่มพูนความกำหนัดยินดี มีความระแวง มีความยุ่งยาก และในเงินทองนั้นไม่มีความยั่งยืนมั่นคงเลย อนึ่ง ผู้คนเป็นอันมากยินดีในทรัพย์นั้น ชื่อว่าเป็นผู้ประมาท มีใจเศร้าหมอง ต่างผิดใจต่อกันและกัน กระทำความบาดหมางทะเลาะวิวาทกัน การฆ่ากัน การถูกจองจำ การต้องโทษ มีตัดมือเป็นต้น ความเสื่อม ความเศร้าโศก ความร่ำไร ความพินาศเป็นอันมากของคนทั้งหลาย ผู้เนื่องอยู่ในกามทั้งหลาย ก็มองเห็นกันอยู่ ท่านทั้งหลายเป็นญาติก็เหมือนเป็นศัตรู เพราะเหตุไร จึงชักจูงเรานั้นไว้ในกามทั้งหลายเล่า ท่านทั้งหลายจงรู้เถิดว่า เราเห็นภัยในกามทั้งหลายจึงบวช อาสวะทั้งหลายย่อมไม่สิ้นไป เพราะเงินและทอง กามทั้งหลายเป็นศัตรู เป็นผู้ฆ่า เป็นข้าศึก เป็นดังลูกศรเสียบไว้ ท่านทั้งหลายเป็นญาติก็เหมือนเป็นศัตรู เพราะเหตุไร จึงชักจูงเราไว้ในกามทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงรู้เถิดว่าเราบวชศีรษะโล้น ครองผ้าสังฆาติแล้ว ก้อนข้าวที่จะพึงลุกขึ้นยืนรับการเที่ยวแสวงหาการนุ่งห่มผ้าบังสกุล และบริขารเครื่องอาศัยของนักบวชผู้ไม่มีเรือน นี่แหละเป็นของเหมาะสมสำหรับเรา กามทั้งหลายทั้งที่เป็นของทิพย์และที่เป็นของมนุษย์ เหล่าท่านผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่คลายเสียแล้ว ท่านเหล่านั้นน้อมไปแล้วในฐานะอันปลอดโปร่ง บรรลุสุขอันไม่หวั่นไหวแล้ว เราอย่าร่วมด้วยกามทั้งหลาย ซึ่งช่วยอะไรไม่ได้เลย กามทั้งหลายเป็นศัตรู เป็นผู้ฆ่า อุปมาด้วยกองไฟนำแต่ทุกข์มาให้ กามนั้นเป็นสภาวะที่เบียดเบียน มีภัย เป็นไปกับด้วยความคับแค้น เป็นเสี้ยนหนาม และกามนั้นมีสภาวะหมกมุ่น ไม่เรียบร้อย เป็นเหตุลุ่มหลงมาก เป็นเหตุขัดข้อง และเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว กามทั้งหลายเปรียบด้วยงูพิษ ที่เหล่าปุถุชน ทั้งเขลาและบอดเพลิดเพลินกันยิ่งนัก ปุถุชนเหล่านั้นเป็นจำนวนมาก ข้องอยู่แล้วด้วยเปลือกตมคือกาม ไม่รู้ความจริงในโลก ย่อมไม่รู้ซึ้งถึงที่สิ้นสุดความเกิดและความตาย ผู้คนเป็นอันมากพากันเดินทางไปทุคติ ซึ่งมีกามเป็นเหตุทั้งสิ้น อันนำโรคมาให้แก่ตนทีเดียว กามทั้งหลายเป็นเหตุให้เกิดศัตรู ให้เดือดร้อน นำความเศร้าหมองมา เป็นเหยื่อในโลก เป็นเครื่องจองจำ เกี่ยวเนื่องด้วยความตาย กามทั้งหลายเป็นเหตุให้บ้า ให้บ่นเพ้อ ย่ำยีจิต เพราะทำหมู่สัตว์ให้เศร้าหมอง พึงเห็นว่าเหมือนลอบที่มารดักไว้ กามทั้งหลายมีโทษหาที่สุดไม่ได้ มีทุกข์ มีพิษ มีความพอใจน้อย เป็นสนามรบ ทำกรรมฝ่ายกุศลให้เหือดแห้งลง เรานั้นละความพินาศ ซึ่งมีกามเป็นเหตุเช่นนั้นได้แล้ว จักไม่กลับมาหามันอีก เพราะว่าตั้งแต่บวชแล้วเรายินดีอย่างยิ่งในนิพพาน หวังความเยือกเย็น จึงทำสงครามต่อกามทั้งหลาย ยินดีแล้วในนิพพาน เป็นที่สิ้นสังโยชน์ จักเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ เดินตามทางอริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นทางสายตรง ไม่เศร้าโศก ปราศจากกิเลส ดุจธุลี เป็นทางปลอดโปร่ง ซึ่งเป็นทางที่เหล่าท่านผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่พากันข้ามไปแล้ว พระผู้มีพระภาคทรงแนะนำพระเถรีผู้บรรลุอรหัตผลในวันที่8หลังจากบวช ผู้นั่งเข้าฌานอยู่ที่โคนต้นไม้แห่งหนึ่ง แก่ภิกษุทั้งหลาย เมื่อจะทรงสรรเสริญจึงตรัสคาถานี้ว่า ท่านทั้งหลายจงดูธิดานายช่างทองผู้สวยงาม ผู้ดำรงอยู่ในธรรมผู้นี้เถิด เธอได้บรรลุอรหัตผล อันไม่หวั่นไหว เข้าฌานอยู่ที่โคนต้นไม้ วันนี้เป็นวันที่8หลังจากเธอมีศรัทธาบวชแล้ว งามเพราะบรรลุพระสัทธรรม พระอุบลวรรณาเถรีช่วยแนะนำแล้ว บรรลุวิชาสาม
ละมัจจุมารเสียได้
ภิกษุณีรูปนี้นั้น เป็นไทแก่ตนเอง ไม่เป็นหนี้ อบรมอินทรีย์แล้ว พรากจากกิเลสที่เคยมีได้หมด ไม่มีอาสวะ ทำกิจเสร็จแล้ว พระสังคีติกาจารย์ได้กล่าวภาษิตนี้ไว้ว่า ท้าวสักกะผู้เป็นใหญ่กว่าหมู่สัตว์ พร้อมด้วยหมู่เทพ พากันเข้าไปหาพระเถรี ซึ่งเป็นธิดานายช่างทอง ผู้สวยงามนั้นด้วยฤทธิ์ของตน แล้วทรงนมัสการอยู่ดังนี้แล วีสตินิบาตจบ